เปิดสินค้าที่ลิซ่าปลุกกระแสฟีเวอร์ ที่ถือว่าเป็นตัวแม่ที่มีอิทธิพลของวงการโซเชียลเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับหรือจับอะไรก็กลายเป็นกระแสฟีเวอร์ไปซะหมด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดต่างๆนะคะ สถานที่รวมถึงอาหาร วันนี้เราก็จะพาไปเปิดสิ่งของที่สาวลิซ่าเนี่ยเป็นคนปลุกกระแสให้ขายดิบขายดีที่ชาวบลิงค์แห่ไปตามนะคะ มาเริ่มกันที่กระแสล่าสุดเลยค่ะ อย่างนมหนองโพ ซึ่งเพื่อนสนิทของสาวลิซ่านะคะ ได้ลงคลิปในสตอรี่ที่ลิซ่าเนี่ยและเพื่อนกำลังเต้นและถือถุงนมหนองโพ นอกจากนี้สาวลิซ่าก็ยังได้ลงสตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้นะคะนมหนองโพเนี่ยก็มีสิทธิ์ขาดตลาดอย่างแน่นอน ต่อมานะคะก็เป็นเครื่องแต่งกายที่หลังจากจบงานคอนเสิร์ตสาวลิซ่าก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวที่อยุธยานะคะ ได้เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทางสาวลิซ่าเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพสวมชุดผ้าไทยนะคะ เป็นเสื้อสีขาวกับผ้าถุงลายไทย สีขาวน้ำเงิน ที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะหมักโคลนย้อมครามมาจากล้านนาค่ะ จังหวัดอุดรธานี และจากโพสต์ดังกล่าวก็กลายเป็นกระแสฟีเวอร์นะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายผ้าไทยเนี่ยแห่ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขายดิบขายดี ยอดขายผ้าพื้นเมืองพุ่ง จนเป็นกระแสให้ชุดไทยและผ้าซิ่นกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง รวมถึงสถานที่โบราณนะคะ สถานที่วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งวัน นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยหลายคนก็ตั้งใจเพื่อที่จะมาสวมชุดไทยเที่ยวชมโบราณสถาน ถ่ายภาพแล้วก็ตามเส้นทางการเช็คอินและท่องเที่ยวของสาวลิซ่าที่แต่งชุดผ้าซิ่น และถ้าหากพูดถึงเครื่องแต่งกายนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือรัดเกล้านั่นเอง จากการปล่อยเพลงลาลิสานะคะซิงเกิลแรกของสาวลิซ่า โดยในคลิป MV เพลงนะคะ ก็ได้มีการสวมชุดไทยและก็เครื่องประดับรัดเกล้า ซึ่งจากเพลงดังกล่าวนะคะ ก็ได้ปลุกกระแสชุดไทยให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้ง โดยเฉพาะเครื่องประดับศีรษะนะคะ หรือศิราภรณ์ผู้หญิงที่เรียกกันว่ารัดเกล้ายอด ร้านจำหน่ายชุดไทยและเครื่องประดับร้านนี้ก็ยอมรับว่ากระแส MV เพลงของสาวลิซ่านั้นทำให้ยอดขายดีขึ้น หลังจากที่ซบเซามานานนะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 นอกจากนี้นะคะ ชุดไทยประยุกต์ก็ถูกถามหาด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะก็คงหนีไม่พ้นยาดมที่ขึ้นชื่อของไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างยาดมชื่อดังหงไทยที่พุ่งทะลุภายใน1คืน หลังจากที่สาวลิซ่าเนี่ยได้ถือโชว์ถ่ายรูปจนแบรนด์ประกาศสินค้าหมดสต็อกชั่วคราวพร้อมกับขอบคุณลิซ่าและก็แฟนคลับที่ทำให้ยอดสั่งซื้อถล่มทลายเลยทีเดียว นอกจากนี้หากพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของกินค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อปี 64 นะคะ หลังจากที่สาวลิซ่าเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์พิเศษแก่รายการของวูดดี้นะคะ โดยช่วงหนึ่งของคลิปก็ได้มีการพูดถึงว่าอยากกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งหนึ่งที่สาวลิซ่าอยากไปทำก็คือลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์และมันเด็ดตรงที่มีน้ำจิ้มพริกเผาทำให้บรรดาแฟนคลับและประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากรับประทานลูกชิ้นยืนกินตามรอยสาวลิซ่ากันบ้าง บางคนถึงขั้นลงทุนเดินทางข้ามต่างจังหวัดนะคะ มาลิ้มรสลูกชิ้นยืนกินถึงจังหวัดบุรีรัมย์กันเลยทีเดียว อีกทั้งก็ยังสร้างปรากฏการณ์มีออเดอร์สั่งซื้อผ่านออนไลน์แบบถล่มทลาย และจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันได้ว่าขอบคุณน้องลิซ่าที่ทำให้ลูกชิ้นยืนกินกลับมาขายดิบขายดีกันอีกครั้ง รวมถึงนะคะกระแสฟีเวอร์ของหมูกระทะที่สาวลิซ่าไปกินในวันเกิดอีกด้วยหันมาเข้าสู่วงการขนมไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าสาวลิซ่าเนี่ยได้ลงสตอรี่อินสตาแกรมว่าเธอนั้นกำลังรับประทานขนมไทยอยู่ ซึ่งขนมไทยที่สาวลิซ่าทานนั้นก็มีลูกชุบ ขนมกล้วย ขนมชั้น รวมถึงโรตีสายไหมทำเอาขนมไทยในตอนนั้นนะคะแห่ขายดิบขายดี งานนี้ก็เรียกได้ว่าต้องขอบคุณสาวลิซ่าจริงๆนะคะ ที่ปลุกกระแสฟีเวอร์ต่างๆ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรให้เป็นกระแสฟีเวอร์อีกก็ต้องรอติดตามกันได้เลย